ผู้ชมทุกสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ เรามาอยู่กับแมทเอ้ยพี่แมทธิวนะครับเว้ยเอาล่ะวันนี้เรามาอยู่กันในด่านมันที่พาราไดแล้ววันนี้เราจะมา แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรล่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรเหรอพี่จิโจ้ เอ้ยไม่ใช่พี่แมทธิวโอ้ เฮ้ยสวัสดีครับพี่น้อง เฮ้ยมีคนวางระเบิดเฮ้ยเฮ้ย ไม่มูฟฮะ เอาล่ะฉันเป็นกล่องที่อยู่ในถ้วยนะเออน่ารักจังเลยแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรดีป่วนๆกันหน่อยนะพี่แมทธิว โอเคงั้นเราจะเราจะเล่นท่าที่กวนที่สุดทำให้ท่านผู้ชมขำนะครับโอเคมานี่มานี่วอแกนแดดมีปุราพีเจียวอแกนเนโนฟอร์บิดจีจีฟอร์เทมโปฟอร์บิดจีเป็นไงตลกไหม นี่ ท่านผู้ชมครับมันตลกไหมถ้าตลกแล้วก็กดไลค์กันด้วย เล่นลากใครลงมาน่ะเออลากเราลงมาเป็นศัตรูได้เองโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหตกลงมางั้นเราไปป่วนเมืองกันเลยดีกว่า เอาล่ะ มาโอ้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 อะไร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  นี่แน่นี่แน่โบแคนแรปได้ต้องเอาไว้ดีใช่ไหม นี่ นี่ประจาน นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าซิมบัวซิมบัวฟอร์บิดฟอร์บิดเอ้ยเอ้ยใคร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  ใคร
Board skill.
โอ้
Skill board. Made by Exorcist.
น้ำเลยเหรอ
เอ้ยเชื่อว่ามันเป็นคนกระจอกอ่ะเฮียกูซัดเราเฮียกูซัดพวกไม่จะมอบเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอคโอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์แต่ no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกแม่งกระจอกกูบริษัท no play กูสื่อดังเป็นดูสัตว์ hell no เชื่อพวกกูเป็นโหดสัตว์เลยว่า hell hell เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า hell hell มันกูซัดเป็นกูเลยว่าครึเปล่าเปล่าเชื่อกูซัดมันกลับมาวิ่งหน้าหน้าเชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเล่นมันกลับมา again now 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 เปล่าพวกกูยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลยนะเชื่อกูคิดว่ามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวป่ะเชื่อพวกกูมึงเฟี้ยวพวกกูพวกกูมึงเฟี้ยวป่ะเชื่อตอนมึงหลับเนี่ยมึงอยากจะเลี้ยวนะ
กูพุ่งขึ้นไปบนอวกาศกูอยากเป็นอุลตร้าแมนที่คอยสู้กับสัตว์ประหลาดแหละพี่อยากปกป้องเธอพี่อยากจะได้เจอขอแค่อย่างเดียวกูขอแค่พี่แค่ได้เธอ Trap on the back on back เงินอยู่ในกระเป๋ากัญชาอยู่ backpack I play that rap on the beat on beat อะคำที่โคตรจะคมยิ่งกว่ากระสุนคอนเราเห็นพี่ rap on the beat แต่พวกพี่ heat on the floor มึงมันเด็กชั้นต่ำไม่ต้องมา fake ขึ้นมาโชว์อยู่ต่ำๆไปไม่ต้องมาแดกขึ้นมาโฟและแก๊งกูไม่โหดสัตว์คือมีทั้ง high และก็ low เหี้ยมึงเนี่ยไม่ต้องทำสงสัยอะที่เมียมึงหายไปไหนอะเมียมึงอยู่กับกูไงเหี้ย
เอ้ยเชื่อว่ามันเป็นคนกระจอกอ่ะเฮียกูซัดเราเฮียกูซัดพวกไม่จะมอบเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอคโอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์แต่ no way She's a motherfucker okay เชื่อพวกแม่งกูจับกูบริษัท no play กูสีดำ
กับพี่ก็ได้ ไม่ต้องน่ารักอะไรขนาดนั้นก็อย่า
กันในด่าน เอาไปแล้วพูดไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยจำไม่ได้จำไม่ได้ขอโทษโทษเอาล่ะวันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยสับสนหมดแล้วเอาล่ะพี่แมทธิวเราจะมาทำอะไรป่วนๆต่อจากเมื่อกี้แล้ว ทำอะไรต่อ
แล้วมีดีต้องขีด เอาก็จ้างไงขีดมีก็ต้องมาลากเส้นตามสิ
อยากเห็น ดูนี่กวนคนใช่ไหมโอ้ได้เลยแต่ห้ามกวน แต่ห้ามกวนข้านะข้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์เข็มนะ <laughs>
อะไร
ป่วนคนอื่นนะยกเว้นยกเว้น ยกเว้นข้าให้เพียงผู้เดียว
ฮะทำไมต้องเขียนอย่างเงี้ยทำไม
เพราะว่าคือวอลแคนเน็กนี่ดาบดีเจีย
มีดีไม่เขียนสองพันบวกอะไรในอันเดียวกันไม่ใช่หรอ
มานี่มานี่มานี่
สองพันก็ก็
มันมีหลายวิธีมันไม่มันมี
เออมีหลายวิธี
นี่เนี่ยโอ้โหหัวทิ่มหน้าไปเลยเซ นี่เนี่ยมันเพิ่งเสียเมื่อกี้มันมันคงจะเพิ่งเสียนั้นมา ท่านผู้ชมครับ เอาล่ะเราจะไปปวดที่ไหนต่อดี แป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บ
มันก็จะเป็นขีดอันนี้ไงแต่ว่าถ้าพวกเราจะไม่ทำให้สวยก็เลย
เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นคนดีๆซิมเปอร์ดิมเปอร์ปาเบดเอซิมเปอร์ดิมเปอร์ปาอิดอิดเอาล่ะ
แล้วก็
เขานี่แหละ
ได้
เอาล่ะพี่พี่แมทธิว ไปบวชที่ไหนดี เฮ้พี่แมทธิว
นี่ไง
เฮยู
เขาเขียนอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่านี่แล้วก็อะไรกับอันนี้รวมกันก็จะได้อันนี้
เฮยู โอ้โหด่านนี้ไม่มีคลิปตลกเลยคลิปตลกก็มีแต่คลิปตลก
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน
แต่ถ้ามันไม่ตลกอ่ะ มันก็อยู่ที่คนดูเตอเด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 อฉันลากผู้หญิงมาเป็นตัวประกันแล้วล่ะ
มันแล้วแต่ ไม่ได้รู้
คราวนี้แกตายแน่
แล้วก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ
สดิง
two thousand
สดิง
two hundred eight ten หก one อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ซื้อหมามาเลี้ยงในบ้านอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น two two thousand
เซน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  เอาล่ะฉันก็คืออาจารย์แหลมคมนะ ใครที่
two thousand
จะมาฝึกกับข้านี่เนี่ย
two thousand one
นี่มานี่เลยพี่แมทธิวนี่เนี่ย นี่เนี่ย รู้ รู้จัก
two hundred
รู้จักอยากต่อยลุง ข้างบ้านไหม ที่พี่แมทธิวเคยพูดกับเราในคลิปที่แล้วในตอนตอนชาติที่แล้วอ่ะ ใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเคยเคยเห็นก็อย่า อย่าลืมมากดไลค์กันด้วยห้ามคอมเมนต์นะครับเตอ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 ดีด้าดีแด พี่แมทธิวเคยทำให้พี่แมทธิวเกือบทำให้ช่องของผมนะครับบินนะครับเพราะพูดคำว่าอยากต่อยลุงข้างบ้าน <laughs> ช่องเกือบแทบจะบินอ่ะ
เลยเหรอแมทธิว
ทำไม
แค่บอกว่าอยากไปดูเข้าบ้านแล้วก็ช่องจะบิน
เกือบช่องจะบินนะ
ทำไมถึงว่างั้นนะ
เกือบช่องจะบินเลยโอ้ย
บอกว่าช่องมันจะบิน
ทำไมถึงบิน
เพราะว่าไม่ที่พูดว่าอยากไปเตะลุงข้างบ้าน
เสียงหัวเราะอัน อันอันเป็นที่จดจำของทุกคนนะครับ <laughs> นี่แน่นี่แน่ เป็นเสียงอันจดจำของทุกคนคนหลายๆคนในเกม City Thailand โอ้ยเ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 อ้ยอันนี้อันนี้นอกเรื่องนอกเรื่อง
เออไปเลยมารีบไป
ไปกินข้าวเลยเหรอ
ข้าวไม่กินแล้วโว้ย
งั้นเดี๋ยววันนี้ไปคุยกับแบกมะม่วงก่อนนะ มีมาดิวนั่งรถไฟ
อันนี้ไม่ต้องเขียน
เอา
ได้เลยอาจารย์คงให้อภัยแต่ไม่ให้อภัยถ้าศิษย์กระโดดเรียน ตึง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 ให้ทายว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรอาจารย์คงสอ
สองร้อย
ให้ทายว่าข้างในนี้มีอะไร
โอเคเอ้ยอันสุดท้ายง่ายสุด
ขามุย
เห็นไหมก็ไม่รู้จักดูดีๆจะได้รู้ว่าจะทำกี่
เปล่าพูดขามุยทำไม
ไม่ทำอย่างนี้ก็ได้
อ่ะพูดตามเลยก็ได้
เขียนแค่เว้นไว้เฉยๆมันจะได้สวย
ขามุย ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ต้องไร้สาระ
I love you.
เขียนชื่อเอามาตัดเส้น
และก็ และก็ไม่ค่อยได้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่า
Will you be my friend?
ไปเอาเร็ว
นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ตัดเส้นตรงไหน
คลิปหน้านะครับคลิปหน้านะครับ ของเพื่อนมากันครบแน่นอนถ้าไม่ดึกกว่านี้นะบาย